เสียงภาคเริ่ม คุณพร้อมจะสัมผัสความเร็วระดับตำนานในแบบที่หรูหรากว่าเดิมไหมครับ เริ่มต้นในทันทีกับภาพของรถคันนี้ที่วิ่งทะยานราวกับแสงทองเบื้องหลัง นี่คือ Bugatti Chiron Gold สองพันยี่สิบห้า รุ่นพิเศษที่มาเพื่อให้คุณได้สัมผัสความเหนือระดับทั้งในเรื่องดีไซน์และการขับขี่ เมื่อแรกเห็นภายนอกของ Chiron สีทองนั้นสะดุดตาอย่างยิ่งทุกเส้นสายเกลี้ยงเกลาแบบแอโรไดนามิก ออกแบบมาให้ลมพัดผ่านอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวคิด อากาศคือส่วนหนึ่งของดีไซน์ ที่ Bugatti ใช้บนรุ่นนี้สีทองไม่ได้เป็นเพียงแค่สีแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและพิเศษ ซึ่งเมื่อจับคู่กับโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์และการแอโรไดนามิกที่เฉียบคม ยิ่งเผยถึงอัตลักษณ์ของแบรนด์ไม่เหมือนใคร ด้านหน้ารถคุณจะพบช่องดักอากาศขนาดใหญ่และเส้นสายที่ลื่นไหลไปยังซุ้มล้อ ล้อแม็กขนาดใหญ่พร้อมยางสมรรถนะสูง ทำให้ภาพรวมภายนอกดูทรงพลังและพร้อมวิ่งทันที เข้าไปภายในโอ ภายในของ Chiron Gold คือระดับงานศิลป์ผสมผสานวัสดุชั้นเยี่ยมหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์และการตกแต่งสีทองที่เราจะเห็นทั้งชุดเบาะพวงมาลัยและแผงควบคุมแบบว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วสัมผัสได้ถึงความ exclusive ประตูแบบ butterfly หรือ hinge ตามรุ่นพิเศษก็ให้ความรู้สึกพิเศษทันทีที่คุณก้าวเข้าไป เบาะนั่งโอบตัวแบบ bucket seat ที่ปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบ memory และ massage ให้ความสะดวกสบายระดับสูงขณะเดียวกันแผงคอนโซลและหน้าจอ infotainment ก็ถูกจัดวางอย่างเรียบหรูพร้อมการใช้งานที่ลื่นไหล พูดถึงสมรรถนะแล้วรุ่นมาตรฐานของ Chiron นั้นใช้เครื่องยนต์ แปดจุดศูนย์ ลิตร ดับเบิลยู สิบหก Quad Turbo ที่สามารถให้กำลังสูงมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า และแรงบิดราว หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร ซึ่งด้วยพลังระดับนี้ Chiron สามารถทำศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในราวๆ สองจุดสี่ วินาที และความเร็วสูงสุดอาจแตะหลัก สี่ร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นในบางรุ่นสำหรับรุ่นโกนี้แม้ว่าจะเป็นรุ่นพิเศษสีทองแต่ก็ยังอยู่บนพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นสมรรถนะสูง ทำให้คุณได้ทั้งความหรูหราและประสิทธิภาพที่เต็มขั้น ในเรื่องเทคโนโลยี Chiron Gold ไม่ได้น้อยหน้าใครวิทยุอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ระบบเสียงพรีเมียมกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ครบทุกรายละเอียดและยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก ทั้งโหมดสปอร์ตรุนแรงจนถึงโหมดสบายสำหรับการขับในเมือง ซึ่งการจัดวางหน้าปัดแบบดิจิตอลพร้อมกราฟิกที่สวยงาม ทำให้การดูข้อมูลต่างๆ กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น ด้านความปลอดภัยแน่นอนว่า Bugatti ไม่ยอมน้อยหน้ามีระบบควบคุมทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบถุงลมนิรภัยหอลายจุดและโครงสร้างตัวถังที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งให้ความแข็งแรงสูง ซึ่งเมื่อรวมกับระบบเบรกเซรามิกขนาดใหญ่และระบบช่วงล่างแบบอิสระ คุณจะได้ทั้งความเร็วและความมั่นใจในแบบเดียวกัน มาถึงราคากันบ้างแม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับรุ่น Gold สองพันยี่สิบห้า แต่โดยทั่วไป Chiron รุ่นพิเศษไฮเปอร์คาร์จาก Bugatti นั้นมิได้ถูกราคามักจะอยู่ในหลักหลายล้านดอลลาร์ หรือราวๆหลายร้อยล้านบาทในไทยซึ่งหมายความว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในรถที่มีความหายากและมีมูลค่าสูงมาก และถ้าเราเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดไฮเปอร์คาร์ระดับเดียวกันเช่น Lamborghini Aventador เอส วี เจ หรือ Ferrari แปดร้อยสิบสอง Superfast ที่อาจให้ความเร็วและแรงม้าเยอะมาก แต่ Chiron Gold นั้นอยู่ในระดับที่ยกระดับกว่านั้น ทั้งในแง่ของดีไซน์ความพิเศษจำนวนการผลิตที่จำกัดและแบรนด์ที่มีตำนานเฉพาะตัวดังนั้นหากคุณกำลังมองหาประสบการณ์สุดยอดจริงๆ Chiron Gold คือคำตอบ สุดท้ายนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก Quad Turbo แบบนั้นกำลังทะยานออกตัวในแบบที่แทบหยุดหายใจ นั่นคือสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ไม่ได้เพียงแค่พาหนะ แต่มอบประสบการณ์เหนือระดับให้กับผู้ขับขี่และผู้ชม ยิ่งเป็นรุ่นสีทองที่ดูแล้วเหมือนงานศิลป์เคลื่อนที่ พ่วงด้วยสมรรถนะที่น่าทึ่ง ขอบคุณที่รับชมและเดินทางมายังโลกของ Bugatti Chiron Gold สองพันยี่สิบห้า พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวรถสุดยอดแบบนี้นะครับแล้วพบกันครับ เสียงพากย์จบ เสียงพากย์เริ่มพูดเร็วเล็กน้อยมีจังหวะเร้าใจในช่วงต้น คุณเคยจินตนาการไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งคุณได้ขับรถที่แรงที่สุดหรูที่สุดและโดดเด่นที่สุดในโลกจะรู้สึกยังไง แล้วถ้ารถคันนั้นเป็นสีทองทั้งคันล่ะ นี่คือ Bugatti Chiron Gold สองพันยี่สิบห้า ซูเปอร์คาร์ที่ไม่ได้แค่แรง แต่คือสัญลักษณ์ของความหรูหราในระดับเทพเจ้า เสียงดนตรีเบาๆต่อเนื่องแบบ cinematic เมื่อพูดถึงชื่อ Bugatti ทุกคนรู้เลยว่ามันไม่ใช่รถที่ใครก็ครอบครองได้ง่ายๆ เพราะมันคือจุดสูงสุดของเทคโนโลยี วิศวกรรมและความประณีตจากฝรั่งเศสรถที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อขับเล่นในเมือง แต่สร้างขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ขีดจำกัดของมนุษย์กับเครื่องยนต์ Bugatti Chiron Gold สองพันยี่สิบห้า คือการนำรุ่น iconic อย่าง Chiron มาตกแต่งใหม่ในเวอร์ชั่นหรูหราสุดขีด ตัวถังสีทองเมทัลลิกสะท้อนแสงราวกับทองคำแท้ ทุกองศาเมื่อกระทบแดดจะเปล่งประกายเหมือนเพชรเคลื่อนไหว และอย่าคิดว่านี่แค่ สวย เพราะทุกส่วนของดีไซน์นี้ถูกออกแบบด้วยเหตุผลทางอากาศพลศาสตร์ที่แม่นยำ เส้นโค้งด้านข้างที่ไหลลื่นตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงท้ายรถ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มแรงกดให้รถเกาะถนนยิ่งขึ้น ที่ด้านหลังคือสปอยเลอร์ active ที่สามารถยกขึ้นอัตโนมัติเมื่อความเร็วสูง เพื่อเพิ่มแรงกดและยังทำหน้าที่เป็น Air Brake เมื่อผู้ขับเบรกกระทันหันระบบนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Bugatti ที่ทำให้มันแตกต่างจากไฮเปอร์คาร์คันอื่นๆ และหัวใจของรถคันนี้ เครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก แปดจุดศูนย์ ลิตร Quad Turbocharged ให้กำลังมหาศาลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าบางเวอร์ชันอัปเกรดแต่ หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าได้เลยนะครับ แรงบิดกว่า หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร ทำให้มันสามารถพุ่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเพียง สองจุดสาม วินาทีเร็วกว่ารถฟอร์มูล่าวันบางรุ่นเสียอีก ความเร็วสูงสุดที่ถูกจำกัดไว้คือ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีเวอร์ชันทดสอบที่ทะลุ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือแม้จะเร็วระดับนี้ Bugatti Chiron Gold ก็ยังขับได้ เรียบเนียน อย่างไม่น่าเชื่อระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแบบ Dual Clutch ตอบสนองไวและเปลี่ยนเกียร์ได้ในเสี้ยววินาที ช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ที่ตรวจสภาพถนนแบบเรียลไทม์ทำให้ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนเรียบในกรุงเทพมหานคร หรือทางโค้งบนภูเขาในยุโรปรถก็ยังนิ่งและมั่นใจเหมือนลอยอยู่บนราง เสียงเครื่องยนต์ แค่ได้ยินก็ขนลุกมันคือเสียงคำรามจากเครื่องยนต์ สิบหก สูบที่ผ่านระบบไอเสียไทเทเนียมเสียงทุ้มหนักและมีเอกลักษณ์ฟังแล้วรู้ทันทีว่า นี่คือ Bugatti ไม่ใช่ใครอื่น ภายในห้องโดยสารนั้นเรียกว่า Luxury Meets Precision ทุกอย่างถูกออกแบบให้เหมือนห้องนักบินของยานอวกาศ เบาะหนังแท้จากฝรั่งเศสปักโลโก้ Bugatti ด้วยด้ายสีทองตัวเบาะเป็นแบบอกกระชับเพื่อให้ขับด้วยความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มหนังแท้ ระบบควบคุมทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายและสวยงาม